สำหรับองค์ พระพุทธรัตนมุนีหรือหลวงพ่อพุทธลีลาประทานพร องค์เดิมนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ได้มีการอัญเชิญ ไปประดิษฐานอยู่ที่ วัดเบญจมบพิตรซึ่งเป็นพระพุทธลักษณะของศิลปะสุโขทัยที่บริสุทธิ์นะฉะนั้นมีความคิดว่าพระสุโขทัยเราแต่ว่าที่สุโขทัยเรา ตอนนี้แทบจะไม่มี ก็มีความตั้งใจไว้เพื่อจะจำลององค์หลวงพ่อมาเพื่อประดิษฐานเป็นสิริมงคล ที่วัดเขาแก้วชัยมงคลแห่งนี้แล้วก็ได้รับพระเมตตาจาก องค์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชได้ทรงประทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าสมเด็จพระพุทธรัตนมุนีก็ห้องนี้เราก็ปรับปรุงจากอาคารหลังเดิม ก็มาตกแต่งผ้าม่านทำ ให้ดูสวยงามขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ทำเป็นห้องพิพิธภัณฑ์รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุเรื่องของพระอรหันตธาตุรวมทั้ง เครื่องของใช้บริขารครูบาต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆก็ไป สาะหามาแล้วก็เอามารวบรวมไว้ให้คนได้ศึกษาได้สักการะบูชาแล้วก็เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวต่างๆซึ่งในห้องนี้ก็อย่างที่ท่านจะเห็นก็จะมีพระธาตุนะของพระพุทธเจ้าบ้างนะของพระอรหันต์ต่างๆก็จะมีรายละเอียดมีชื่อติดไว้แล้วก็จะเป็น ของใช้ต่างๆอย่างเป็นที่นี่ก็จะมีผ้าปาตะผ้าปาตะก็เป็นรอยอะไรรอยฝ่ามือฝ่าเท้าของคุณบาเจ้าศรีวิชัยนะท่านก็ประทับไว้เราก็เอามาจัดแสดงไว้ให้ศรัทธาญาติโยมผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาในองค์ หลวงปู่ครูบาศรีวิชัยแล้วก็จะมีของใช้ต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์ท่านได้เคยใช้มาแล้วเช่นจีวรบ้างไม้เท้าบ้างนะจะเป็นรองเท้าก็มีเป็นเม็ดประคำซึ่งใช้ครูบาอาจารย์ใช้ในการสวดมนต์ภาวนาต่างๆก็เอามารวบรวม ไว้ที่นี่แม้แต่ อัฐิธาตุ ของปัจจุบันซึ่งคนที่เขาปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมถึงขั้นแล้วก็ กระดูกกลายเป็นพระธาตุที่นี่เราก็จะแสดงไว้เพื่อให้คนได้ศึกษาว่าในปัจจุบันนี้คนที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆก็จะมีผลให้เห็นในปัจจุบัน
ศาสตร์โบราณล้านนา ตำรับหลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก สายเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเป็นสุดยอดเครื่องรางที่โด่งดังด้วยประสบการณ์ราคาค่านิยม พุทธศักราช 2553 ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อสืบสานตำนานการสร้างเครื่องรางของหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่น โดยพระอาจารย์ภูไทยประภากโร พระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสวัดเขาแก้วชัยมงคลสุโขทัย ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากโยมเหลือสิงห์คุณศิษย์สายตรงของหลวงพ่อครูบาวัง
เท้าความเดิมนิดนึงนะก็คือมีอยู่คืนหนึ่งเนี่ยนะก็พอดีว่าคืนนั้นก็กำลัง ทำกรรมฐานอยู่ ก็ได้นิมิตว่า ไปเจอสถานที่ที่หนึ่งนะเป็นวัดนะก็ข้างหลังก็เป็นกุฏิ ข้างหน้าก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนั่งอยู่บน เขาเรียกเป็นม้าพิงโบราณอยู่ ใช้จีวรพาดบ่า ในนิมิตก็เข้าไปกราบท่านนะ ท่านก็ถามว่า มาทำไมนะ ก็เลยเรียนกับท่านบอกว่า เกากับผมเนี่ยเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่ครูบาอินทนิตนะวัดเขาแก้วชัยมงคลนะจะมาขอเรียนวิชากับหลวงปู่ด้วย สักพักหนึ่งท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็ท่านก็เดินขึ้นไปบนกุฏิ กุฏินั้นก็เป็นกุฏิสองชั้นนะข้างหลังก็ทาด้วยสีออกสีครีมโบราณหน่อยนะ เมื่อท่านเดินขึ้นไปบนกุฏิเราก็เดินตามขึ้นไปก็ไป สักพักหนึ่งท่าน ก็บอกเคล็ดลับบางประการนะเกี่ยวกับวิชาของท่านแล้วก็วิชาการทำตะกรุดต่างๆหลังจากนั้นมาก็ เริ่มค้นคว้า แล้วก็สอบถามดูว่าเอ๊ะพระรูปนี้เราจริงๆแหละ ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ ก็สอบถามหลายที่ก็ไม่มีใครรู้จัก จนวันหนึ่งที่ไป ร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่บุญนะวัดทุ่งเหียงที่ชลบุรีนะ หลังจากเสร็จพิธีส่วนนั้นแล้วก็พอดีจะต้องมีภารกิจจะ เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่น ไปถึงที่ขอนแก่นเนี่ยพอดีว่าไปเจอพระสหธรรมิกอยู่รูปหนึ่งนะก็นั่งคุยกันแล้วก็ได้คุยในเรื่องของนิมิตบอกว่าเอ๊ะเนี่ยผมไปเจอพระรูปหนึ่งเนี่ยพระท่าน แต่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ พระสหธรรมิกท่านนั้นก็บอกว่าลักษณะรูปร่างแล้วก็กุฏิน่ะน่าจะคลับคล้ายคลับคายของหลวงพ่อวัง ก็เลยถามว่าหลวงพ่อวังเนี่ยท่านอยู่ไหน ท่านก็บอกอยู่ที่จังหวัดตากอ้าวก็ไม่ไกลจากสุโขทัยเท่าไหร่ ก็เสร็จจากที่ขอนแก่นนะก็เลยมาที่จังหวัดตากนะเพื่อให้ความแน่ใจ ก็ปรากฏว่าหลังจากเข้าไปที่วัดบ้านเด่น นะก็ไปเห็นกุฏิ ก็ใช่เลยใช่ตามที่ในนิมิตนะ ช่วงนั้นก็ยังไม่เข้าใจปริศนาธรรมที่หลวงพ่อท่านบอกไว้เกี่ยววิชาของท่าน ก็มันนึกได้ว่าท่านเดินขึ้นไปบนกุฏิ ก็เราก็เดินตามไปเดินขึ้นไปบนกุฏิก็ขึ้นไปถึงชั้นบนนะก็ตีปริศนาธรรมที่หลวงปู่ท่าน <coughs> หลวงปู่ท่านบอกไว้ได้นะ จากนั้นมาก็เริ่ม ค้นหา ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อครูบาวังที่ยังพอจะมีชีวิตอยู่ทั้งนี้ก็เพื่อ สืบสานตำรับตำราวิชาการที่หลวงพ่อท่าน คิดว่าเราน่าจะสืบทอดต่อได้ ก็จนไปเจอกับโยมพ่อท่านหนึ่งนะชื่อว่าโยมเหลือ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ท้ายๆนะที่ว่าท่านได้อุปถาก หลวงพ่อครูบาวังอยู่นะ ก็เข้าไป คุยกับท่าน เล่านิมิตต่างๆให้ท่านฟัง ก็เที่ยวหลายครั้งเหมือนกันกว่าท่านจะยอมนะก็ สุดท้ายท่านก็ยอม ถ่ายทอดตำรับตำรา <coughs> วิชาการเคล็ดลับ การทำวัตถุมงคลของหลวงพ่อครูบาวังให้นะทั้ง เกือบทุกอย่างที่ท่านได้เรียนมาจากหลวงพ่อครูบาวังไม่ว่าจะเป็นการทำพายันมะเสพนางนะการทำตะกรุด108ทำยันเก้ากลุ่มนะทำตะกรุดนะตะกรุดยอดเสน่หานะเป็นต้นยันหนีบนะก็ทำ ก็สืบตำรามาบทแล้วก็ได้ ยกขันขึ้นครูนะสืบทอดตำรับตำราของหลวงพ่อ มาทั้งหมดจากนั้นมาก็ทำเกี่ยวกับตะกรุดเก้ากลุ่ม ซึ่งเก้ากลุ่มของ หลวงพ่อครูบาวังนั้น จะมีเอกลักษณ์ของท่านอยู่ก็คือ ท่านจะถักหัวเนี่ยเป็นถักเปียแล้วก็เขียนหัวเขียนท้ายธรรมดาจะมีอยู่9ดอกนะมีอยู่8ดอกรอบแล้วก็มีลูกอยู่ข้างในอีกดอกหนึ่งเป็น9ดอกด้วยกันนะเป็นตะกรุดที่ มีสรรพคุณในเรื่องของทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆนะซึ่งในปัจจุบันนี้ตะกรุดลักษณะตะกรุดเก้ากลุ่มแบบนี้ก็เริ่มจะสูญหายไปทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะสืบทอดนะตำรับตำราโบราณต่อไปด้วย <coughs> ถึงนั้นมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าตะกรุดหนีบนะหรือว่ายันแหนบใบพลูนะฮะ ที่จริง ยันหนีบของหลวงพ่อวังท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือท่านจะพับหัวเก็บ เฉยๆนะ บางดอกก็จะมีเชือก คาดอยู่บางดอกก็ไม่มีคราวนี้การใช้เนี่ยตะกรุดยันหนีบเนี่ยสมัยที่เคย <coughs> ท่านสอนไว้นั่นก็คือ ข้างในเนี่ยท่านจะใช้ใบพลูนะใบพลูก็ได้หรือว่า ยอดของ ใบกล้วย ใบกล้วยยอดที่สูงที่สุดนะ ก็เอามาแล้วเขียนชื่อเขาเอาใส่ไว้ข้างในนี้เสร็จแล้วก็ เอายัดไว้ใต้หมอนนะแล้วก็นอนคืนหนึ่งนะตอนเช้าเราจะไปหาใครก็เอาตะกรุดเนี้ยใส่กระเป๋าพกติดตัวไปนะ ก็ ตำราหลวงพ่อเขาบอกว่าไม่เกิน7 วันจากนั้นมาก็จะเป็น ตะกรุดก็เรียกว่าตะกรุดจำปาสี่ต้นนะเป็นตะกรุดที่เกี่ยวกับ การค้าขายนะทำน้ำมนต์นะปะพรมสินค้าต่างๆส่วนมากจะเป็น ผู้หญิงนะจะนิยมกัน หนึ่งดอกนั้นจะมีตะกรุดอยู่สี่ดอกด้วยกันนะติดกันเนี่ยเขาเรียกว่าตะกรุดจำปาสี่ต้นนะ จากนั้นมาก็มี ตะกรุด อันนี้เขาเรียกว่าตะกรุด ยอดเสน่หาหรือว่าตะกรุดม้าเสพนางนั่นแหละเพราะว่า ผ้ายันเนี่ยบางที การพกพานั้นอาจจะไม่สะดวกนะก็เลย หลวงพ่อท่านบอกให้ดึงเอาหัวใจต่างๆนะมาใส่ไว้ในตะกรุดเนี่ยเพื่อให้ง่ายในการพกพาติดตัวกัน ไปนะ แล้วก็มาถึง ตำราเดิมของหลวงพ่อนั้นก็เป็น ลักษณะผ้ายัน ม้าเสพนางเนี่ยผ้ายันนะซึ่ง เดิมนั้นหลวงพ่อท่านก็จะเขียนไว้อย่างเงี้ยนะตลอดทำลักษณะแบบนี้นะตลอดซึ่งจะมี เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมนะต่างๆอยู่ข้างในทั้งหมดเลย ก็ใช้ทำไว้เป็นผ้าดิบเหมือนกับสมัยที่หลวงพ่อท่านทำไว้นะขนาดนั้นก็จะเท่ากันก็คือ15 นิ้วคูณ15 นิ้วนั่นเอง ก็จะมี อีกผืนหนึ่งนั่นก็จะเป็นผ้ายันจานมือนะก็เป็นผ้ายันจานมือที่ เขียนมือเนี่ยก็เป็นการดึงเอา คาถามนตาที่หลวงพ่อท่าน เขียนไว้ต่างๆเนี่ยจะเป็น ในผ้ายันมะเสพนางผ้ายันอินแก้วนะเรียกเงินเรียกทองนะต่างๆดึงเอาหัวใจนะมาใส่ในผืนเดียวกันนะติดไว้ร้านค้าเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทอง ให้เข้าร้านเนี่ยได้นะตะกรุดเนี่ย แล้วก็จะมี ผ้ายันมะเสพนางที่ว่าเขียนมือก็ทำได้น้อยนะจะทำ อันนี้จะเขียนมือนะเขียนจะใช้ผ้าดิบโบราณเขียนแต่ว่าที่เป็นรูปนี้นี่ ที่รูปนี้จะใช้แท่นปั๊มแต่ว่าตัวอักขระอักษรยันต่างๆนี่จะเขียนด้วยมือ ตะกรุดจินดามณีชุดนี้จะเป็นคาถามนตาซึ่ง อยู่ในตำรับตำราเขาเรียกว่าสมุด ปับสาโบราณของวัดเราเนี่ยเป็นมนตาของล้านนาในพูดถึงเขาเรียกว่าจินดามณีนะ ซึ่งในตำราบอกว่าบทจินดามณีบทเนี้ยใช้ เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมนะต่างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นน้ำมนต์ก็ได้หรือว่าทำ เป็นตะกรุดพกติดตัวนะก็เป็นที่รักที่นิยมของ บุคคลต่างๆโดยเฉพาะว่าตะกรุดชุดนี้เราได้ผงยาวาสนาจินดามณีเนี่ยมาพอกนะพอกตะกรุดเนี่ยเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดเข้าไปอีก แล้วก็ ตะกรุด กำไลข้อมือ ชุดนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ตะกรุดเมตตานะตะกรุดสุชาดาหลงห้องเขาจะเรียกกันสมัยนี้เขาเรียกว่าเทวดาหลงห้องตะกรุดเป็นตำราโบราณซึ่ง ส่วนมากคนโบราณเขาจะหวงแหนนะเขาจะไม่ค่อยบอกกล่าวกันเท่าไหร่นะแต่เพราะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเมตตามหานิยมล้วนๆจากนั้นมาก็ จะมี ตะกรุดนะตะกรุดดอกเล็กนะส่วนมากจะเป็นตะกรุดที่ สำหรับเด็กๆนะชื่อว่าตะกรุด ทะลุปัญญานะ ข้างในนี่ก็จะเป็นมหามนตาเกี่ยวกับเรื่องของเสริมดวงในเรื่องของปัญญาต่างๆนะดอกเล็กแล้วก็พอกด้วยผงยาต่างๆก็สะดวกในการ แฝงเด็กเอาติดตัวนะ จากนั้นมาก็จะมีตะกรุด ก็เรียกว่าตะกรุดฆ่าคนเมืองซึ่งเป็น ตะกรุดที่ ทำยากนิดหนึ่งนะเป็นตะกรุด โบราณซึ่งมีวิธีการใช้นั้นหลากหลายวิธีด้วยกันนะเป็นตะกรุดที่ควรค่าในการ เก็บบูชาติดบ้านไว้จะป้องกันในเรื่องของ เหตุเพศภัยต่างๆแล้วก็หนุนในเรื่องของดวงเรื่องของบารมีต่างๆพระกิ่งที่ทางวัดจัดสร้างนี่ก็เป็นกิ่งเราตั้งชื่อว่ากิ่งอรหัง เป็นกิ่งที่เราชนวนในการสร้างเนี่ยเป็นโลหะเก่า เป็นสำริดเก่าโบราณน่าจะหลายร้อยปี ก็พอดีมีโยมเขาเอาชนวนเก่าซึ่งเขาไปขุดเจอนะที่ ในสวนเก่า แล้วก็เอามาถวายให้ได้ทั้งหมดอยู่ ประมาณ29 กิโลก็เอามาหลอมแล้วก็ เทเป็นพระกิ่งได้ทั้งหมดอยู่900 กว่าองค์ ก็ตั้งใจทำพระกิ่งชุดนี้ซึ่งก็เป็นชนวนเก่าทั้งหมด เราไม่ได้ผสมใหม่นะเป็นโลหะเดิมนะน่าจะอายุน่าจะหลายร้อยปีอยู่ ก็ทำไว้ ที่จริงโลหะที่เทพระกิ่งชุดนี้น่าจะเป็น พระพุทธรูปเก่าซึ่งอาจจะเป็นวัดเก่าแล้วก็ อาจจะล้างลาไปแล้วก็ น่าจะเกิดจากไฟไหม้หรืออะไรเนี่ยก็โลหะก็มาหลอมเกาะกันเป็นก้อนก้อนอยู่นะก็ชาวบ้านเขาไปขุดเจอเขาก็นำมาถวายให้ ก็มาเทเป็นพระกิ่งแล้วก็ทำพิธี อธิษฐานจิตปลุกเสก เรื่อยๆมาตั้งแต่ต้นปี 2555 แล้วก็ตามวิธีใหญ่ๆก็เอาไปเข้าพิธีนะขอบารมีครูบาอาจารย์มาทำพิธี ก็ถือว่าเป็น พระอีกชุดหนึ่งซึ่งก็ตั้งใจทำเป็นพระศิวลีปางจกบาทนะซึ่ง ทางวัดก็จัดสร้างไว้นะใต้ฐานนี้ก็จะบรรจุ พระธาตุของพระศิวลีนะซึ่งก็เป็นเอกอุเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภต่างๆปางนี้เป็นปางจกบาทก็คือมีกินตลอดนะ ก็เทด้วย เนื้อโลหะโดยผสมด้วยยันพระศิวลีซึ่งก็เขียนไว้ เป็นชนวนแล้วก็รวมกับ เนื้อชนวนเดิมซึ่งก็ได้ทำพิธีเททองหล่อองค์ใหญ่ ที่วัดแล้วก็ตัดเอาชนวนจากองค์ใหญ่มาหลอมเป็นองค์ขนาดเล็กห้อยคอนะให้คนได้ทำบุญกันนะโดยเฉพาะ รุ่นนี้ก็บรรจุ เม็ดพระธาตุของพระศิวลีไว้ ทุกองค์ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพระศิวลีเนี่ย ถ้าเป็นปางแบบปางยืนก็คือเอาไว้เวลาเราไปทำมาหากินนะก็ เอาไปด้วยแต่ว่าปางนั่งนี่ก็เอาไว้ติดตัวเราหรือว่าไว้ที่บ้านนี่ก็คือพระศิวลีนั่งนะนั่งอยู่ที่ไหนเงินทองโชคลาภต่างๆก็ไหลมาหาเองนะครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้อย่างนั้น อันนี้เป็นตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดหนังหรือว่าตะกรุดหนังควายเผือกฟ้าผ่าซึ่งเป็น ตำราโบราณซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสร้างกันนะโดยเฉพาะ วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยจะหายากในปัจจุบันนี้ต้องใช้แบบหนังควายเผือกที่โดนฟ้าผ่านะแล้วก็ เอามาตัดซึ่งตำรานี้เป็นตำราของครูบาชุ่มนะวัดวังมุย ก็ได้รับการถ่ายทอดจากลูกศิษย์ลูกหาของครูบาชุ่มท่านหนึ่งท่านก็ บอกตำรับตำราให้แล้วก็วิธีการทำซึ่งก็ จะประณีตแล้วก็พิถีพิถันหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะวัสดุที่นำมาทำนะโดยเฉพาะหนังควาย ต้องเป็นหนังควายเผือกนะที่โดนฟ้าผ่า แล้วก็นำมาตัดนำมาพลีนะเสร็จแล้วก็พอกข้างนอกเนี่ยพอกด้วยคั่งนะ แต่ว่าคั่งที่ใช้พอกเนี่ยจะต้องเป็นคั่งที่ขึ้นจากต้นพุทรานะ3ต้นนะแล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็มาพอก นะขึ้นก็เป็นเอกในเรื่องของแคล้วคลาดต่างๆอันนี้จะเป็นตะกรุดกาสะท้อนนะฮะซึ่งก็เป็นตำราของทางเหนือ ครูบาอาจารย์เขาตะกรุดกาสะท้อนก็คือสะท้อนสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะโดน ของหรือว่า โดนพวกคุณไสยต่างๆนะตะกรุดนี่ก็จะสะท้อนออกไปหรือว่าดวงเราไม่ดีดวงเราตกก็พกตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดกาสะท้อนก็สะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรานะมานั้นเป็นตะกรุดหนังเสือ ซึ่งตะกรุดหนังเสือชุดนี้นี่ ตั้งใจทำได้ประมาณ200กว่าดอกนะจานโดยหนังเสือก็จานเองทั้งหมด ลงด้วย มหายันเกี่ยวเรื่องของมหาอำนาจแล้วก็เรื่องของ โชคลาภนะเหมาะสำหรับผู้นำนะที่ มีลูกน้อง อยู่ใน บริวารเยอะๆนะต้องใช้อำนาจในการคุมนะใช้ตะกรุดหนังเสือชุดนี้จะดีมากๆสำหรับลูกอม จุดนี้เป็นผงซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็สะสมไว้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผงที่เราเขียนนะเขียนแล้วเก็บไว้ ก็เอามาผสมกันแล้วก็มาปั้นนะปั้น ให้คนได้เอาไว้ติดตัวจะเน้นทั้งเรื่องของ เมตตามหานิยมตะกรุดดอกเล็กนี่เป็นตะกรุดสามกษัตริย์ซึ่งก็ลงด้วย คาถาซึ่งก็ได้ร่ำเรียนมาก็จะเน้นอยู่สามหลักก็จะมีเรื่องของเมตตาเรื่องของมหาอำนาจเรื่องของ ป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆนะต้องเอาไว้ พกติดตัวก็เล็กๆก็น่าจะสะดวกดี วัวธดูชุดนี้ ก็ทำทั้งหมดได้108ตัวนะ เป็น ตำราโบราณนะใช้ข้างพอกข้างในนะสานด้วยเขาเรียกว่าโครงลวดทองแดงนะก็มี คุณวิเศษอยู่ในตัวนี้ก็หลายอย่างทั้งเป็นทั้งมหาอำนาจเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมนะคนไหนตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า วัวชนิดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา คนไหนได้พกติดตัวสมณชีพราหมณ์จะมีหน้ามีตาข้าราชการจะมียศถาบรรดาศักดิ์นะคหบดีเศรษฐีจะต่างๆจะมีเขาเรียกทรัพย์สมบัติเจริญรุ่งเรืองขึ้น ตลอดเวลาแม้แต่มีเหตุเพศภัยต่างๆก็ขอบารมีของวัวเนี่ยช่วยรักษาได้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภต่างๆถัดมานั้นจะเป็นตะกรุด นาเศรษฐีซึ่งเป็นตะกรุดซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของ ทำมาหากินค้าขายคล่องนะสมัยก่อนนี่ เขาจะใช้ตะกรุดเนี่ยเอาเก็บไว้ใน ที่เก็บทรัพย์สมบัติต่างๆนะที่ไหนเก็บเงินเก็บทองก็จะเอาตะกรุดเนี่ยพกไว้ติดไว้ก็เงินทองก็ไหลมาเทมานะร้านค้าต่างๆก็นำไปห้อยไว้ประตูทางเข้าก็สามารถจะเรียกลูกค้าต่างๆก็เรียกตะกรุดหากินคล่องหรือตะกรุดหน้าเศรษฐี ตะกรุดอันนี้ เป็นตะกรุด พญานาคราชซึ่งก็ จะมีอยู่หลังเหรียญของครูบาคองจะใช้ยันตัวเดียวกันนะยันเขาเรียกว่ายันพญานาคราชซึ่งเป็นการอัญเชิญหัวใจของท้าวมหาราชทั้งสี่เข้ามาประดิษฐานไว้ซึ่งจะ อยู่ใน ตะกรุดชุดนี้ซึ่ง จะเน้นทั้งเรื่องของมหาอำนาจด้วยเรื่องของเมตตามหานิยมเรื่องของโภคทรัพย์ต่างๆแล้วก็การเป็นผู้นำต่างๆก็ ใช้ได้ดีสำหรับตะกรุดชุดนี้ตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดจินดามณีข้างในเนี่ยจะเขียนด้วยยันจินดามณีแล้วก็จะพอกด้วยผงจินดามณีอีกชั้นหนึ่งซึ่งทางวัดเรา ก็จัดทำขึ้นมาตอนนี้ก็ใกล้จะหมดละตะกรุดจินดามณีชุดนี้
ตำราเนี่ยอาจารย์นั้นมาจากไหนครับตำรา
ตำราจริงๆของล้านนาเราก็จะมี มียันจินดามณีอยู่นะก็เอามาเขียนแล้วก็ผงที่ พอกเนี่ยจะเป็นผงซึ่ง หลวงปู่เจียท่านได้สร้างไว้นะแล้วก็ท่านเมตตาได้มอบให้ส่วนหนึ่งก็เอามา พอกทำตะกรุดจินดามณีจุดนี้